เปิดตัว bobber ลูกซองแฝดวิ่งได้ Royal Enfield Shotgun 650 ในไทยแล้ว วันนี้งาน Royal Enfield Moto Fest ทางค่าย Make Like a Gun ได้มีการเปิดตัว Shotgun 650 รถโมเดล line up ที่ 4 ที่ใช้เครื่องยนต์ 650 Twins จากทางค่าย RE ซึ่งพื้นฐานตัวรถมันมาจาก Super Meteor 650 ครับ แต่ว่ามีการปรับในส่วนของสไตล์ให้เป็นแบบรถ bobber ที่นั่งเดี่ยว แล้วก็ลดขนาดไซส์ล้อลง 1 นิ้วทั้งด้านหน้าด้านหลัง เหลือไซส์ 18 นิ้วแล้วก็ 17 นิ้วตามลำดับ รวมถึงมีการเซ็ตโช้คใหม่ทั้งหน้าทั้งหลัง ให้ท่านั่งเนี่ยมันดูสูงขึ้นสปอร์ตขึ้น ขณะที่หัวใจสำคัญยังเป็นเครื่องยนต์ลูกเดิมก็คือ 650 Twin ระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็อากาศ 248 ซีซี 2 สูบกำลัง 47 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 52.3 นิวตันเมตรงานรูปลักษณ์ดีไซน์อื่นๆ ก็ยังดูคล้ายกันกับ Super Meteor ครับ ก็คือชุดไฟทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย เป็นไฟทรงกลมแบบ LED ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่ แล้วก็ตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจออนาล็อกผสมกับดิจิตอลแล้วก็มีในส่วนของตัวจอ RE Tripper มาให้ด้วย ค่าตัวเคาะออกมาแล้วครับ ตามนี้เลยก็คือเริ่มต้นที่ 2.63 ในตัวถังสีเทา Sheet Metal Grey แล้วก็อัพขึ้นมาเป็น 2.66 ในตัวถังสีฟ้า Plasma Blue แล้วก็สีเขียว Green Drill และก็ตัวถังสีขาว Stencil White ค่าตัวสูงสุดอยู่ที่ 2.69 ต้องบอกเลยครับว่าการที่ Royal Enfield เปิดตัวออกมา 3 ค่าตัวนี้มันตรงกับที่ MotoRival เราทำบทวิเคราะห์ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมเลย ที่เราวิเคราะห์ไปว่าอยู่ในช่วง 2.6 ถึงไม่เกิน 2.7 อย่างไรก็ดีทีมงาน MotoRival เรากำลังจะเตรียมเดินทางไป EICMA 2024 ที่มิลาน กับทาง Royal Enfield Global ก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารสดๆ ร้อนๆ จากในงานกันเลย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ